นี่ครับผมกับโป๊ะสายป่วงสกลนครนะครับ ผ่านมาปั่นนาแถวนี้ครับ เห็นสวน ไร่นาสวนผสมครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับของ เป็นอย่างนี้
ปัญญาพร
ปัญญาพรครับ อยู่เส้นทางมนาคอยครับทางลัดมานี่ครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งครับ ยังไม่ขออนุญาตลุงเราเลย ไปครับ รถจอดอยู่นอกแล้วครับ ใครบอกมาเสียใจเด้อหมากัดเด้อ
เอานั่นมาเอา ลุงโอ้แล้วซื้อของกันนะ
ฮะ ซื้อยัง
ของเอตานะ80 บาทโอ้
ไม่ยัง <laughs> เดี๋ยวเราบอกเราบนุ่งเสื้อครับเราบ่อยากออกครับ <laughs> แล้วว่าขอเป็นเว้นเด้อเราอันนี้นะขอส้มสวนแล้วครับ
ไปแล้วนะ
อันนี้ไร่นาส่วนผสมเนาะ เขาว่าง่ายๆเนาะ มีอย่างไหนครับ มีหมักซีดาหมักนาว โอ้ที่เห็นนะมันบ่ เบิ่งครับเบิ่งครับหมักซีดาครับหมักฝรั่งบ้านเฮาหั่นละ <laughs> หมักซีดาบ้านนอกครับ เมืองนอกเขาเอิ้นหมักซีดาแถวบ้านผมเอิ้นหมักฝรั่ง หมักนาวก็มีครับเดี๋ยวเขามาหมกหมักนาวครับ หมักนาวที่สงบ่ซิมดอกครับ มันน่าหวานครับ อุ้ยดกครับ อะไรนะส่วนผสมครับ ครับ โอ้ยหมักม่วงก็มีครับ ไร่ของไร่ปัญญาพรว่าครับเราท่านละจำผิดเดี๋ยวถามมาอีกทีนึงครับ อันนี้มะม่วงครับมะม่วงก็มีครับ เพิ่นขายโลละ30เด้อครับเด้อ30กว่าบาทครับ มักซีดานี่ครับ มักฝรั่งนะครับ โอ้ยสวนใหญ่เด้อครับเอ้ยหลายไร่ครับเดี๋ยวสิถามเพิ่นมาจากไร่ครับ ใครมีโอกาสผ่านมาเด้อครับเด้อแวะมาซื้ออุดหนุนลุงเราได้ครับ เส้นทางหนองบัวแดงนครนี่ครับข้ามสะพานมานี่ครับ โอ้ยหาทางออกบ่เจอครับมันหลายครับ หมุนป่าหมุนดอนครับ มาครับมา พุ่นครับทางเขาเลยครับเด้อ เจ้าของสวนเพิ่นบอกให้เลาะเลยครับเลาะเบิ่งเลย ลิงสั่งเพื่อแล้วบ่ ของเขา2 โล เออ แยกเด้อ <laughs> แยกให้เด้อครับ เดี๋ยวได้ติดตามพี่เพิ่นไปเก็บครับ จักหน่อยเด้อครับเด้อ สักครู่ครับ ไปเลยครับเดี๋ยวไปเก็บมักซีดา เออพี่ครับมักฝรั่ง 4 โลทั้งหมด4 โลแล้วค่อยมาแยกที่หลัง <laughs> จากเบิ่ง อ๋อ
ไปได้สอง
อ๋อ
ส่งอากาศบ่ครับ
ส่งกรุงเทพครับ
เขาส่งเทพ
ชาวบ้านไหนได้หน่อยชาวบ้าน ก่อไว้ส่ง นาคอยละก่อ
อ๋อ
มันโคขี่ไปส่งกับเจ้า
พี่แกเก็บนะครับ
สั่ง
เขาไปจักว่าเก็บหมากใดดอก <laughs> มันห่อคู่อัน <laughs> ไม่รู้ว่าตัวใดเก็บได้ พี่แกจะดูออกนะครับว่าเก็บยังไงเพราะพี่แกเป็นเจ้าของสวน <laughs> เขาเป็นเจ้าของสวนครับ คือถ้าจะกินอย่างเดียวครับ <laughs> กินเป็นอย่างเดียว
มันเป็นอย่างเดียว
หยิบจู
อ๋ออันนี้มันยังก็กิมจู
กิมจู
กิมจู ไล่อย่างสวนปัญญาพรนี่นะเราเนาะ สวนปัญญาพรนะครับเด้อมาสินนาคอยเนี่ยครับมาแวะไผ่มากับมาแวะ ซื้อกินได้ครับบ่แพง
ปลอดสาร
ปลอดสารพิษครับ
ที่นี่ไม่ใช้เคมี
นั่นนะครับสบายๆเลยครับ
มีแต่น้ำหมักกับฮอร์โมน
อ๋อน้ำมันก็ฮอร์โมนครับเพิ่นใส่ครับเพิ่นบ่ใส่สารเคมีเลยครับเด้อ
หูได้ยังไงว่ามันไม่กิน
ฮะ
โอ้
<laughs> ให้จะได้หูจักว่ามันกินได้มากได้มันพอดี
เออ
เฮาเบิ่งยังบ่รู้เลยแต่เราก็สิเบิ่งออกหั่นละเราหูจักเราห่อเนาะเราเป็นคนห่อ
ต้องไปตัดส่วนบนด้วยไง
อ๋อ
มันบางทีแบบมันไม่พอเพราะว่าตัดทุกวัน
อ๋อแต่ทุกวัน
ลูกค้าเข้ามาซื้อ
ขายดีครับปานมักซิดาครับ <laughs> พี่เพิ่นคำๆจับๆเบิ่งก็ฮู้แล้วเฮายืนเบิ่งยังบ่รู้เลย <laughs> กี่ไร่ครับพี่นี่ทั้งหมดนี่ครับ
ประมาณ ปลูกมันปลูกผสมกัน
อ๋อ
หลายอย่าง
หลายอย่าง
ก็เนื้อที่ประมาณ7 ไร่
7 ไร่โอ้
มันปลูกสามอย่างมีมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็
ก็คือว่าบ่หน่อยเด้ ตัวบนน่ะมะพร้าวน้ำหอมเนาะ
มะนาวฝรั่งกิมจู
เพราะว่ากายมาเห็นอยู่
อ่ะแล้วพี่มาทำอะไร
<laughs> ผมมาถ่ายคลิปเขาไถนาอยู่ครับ
อ๋อมาถ่ายนา
ก็เลยตามมาว่าที่แวะถามหลายเที่ยแล้วบ่มั่นใจว่าเพิ่นขายบ่นะ
อ๋อ
หอกสีดานี่ <laughs> เลยถามเที่ยวแทนนี้ก็จะว่าขายอยู่เขาจะว่า
ขาย
อ๋อโอเคครับขายอยู่
ทุกครั้ง
ยายเพิ่นเห็ดส่งอย่างเดียวนะ
ไม่ขายย่อยด้วยส่ง
โอ้ขายย่อยด้วย
ส่งก็มีแต่เรามีไม่พอ
อืม
เราก็เลยต้อง
โอเคครับตามเพิ่นมาเก็บครับ ฝรั่งครับ มักซิดาครับ ถือว่ากว้างนะครับเด้อ
นะ
ถือว่ากว้างครับ7 ไร่ทั้งหมดเป็นส่วนผสมครับมีทั้ง ฝรั่ง
เป็นส่วนผสม
ครับ ถ้าเกิดแถวข้างบนขึ้นไปก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมครับ ตอนนี้กำลังปลูกมะนาวก็มีด้วยครับ มะนาว มะม่วงครับ ครบสูตรครับ พูดง่ายคือ ไร่นาส่วนผสมครับ งัวเพิ่นก็มีครับ งัวก็มีครับเดี๋ยวสิหลักงัวมาจากโตอยู่ครับ <laughs> ผู้เจ้าเพิ่นบ่อยู่ดอก เพิ่นเก็บมักซิดาให้อยู่นี่ <laughs> นะครับเด้อเข้าสวนนะครับเด้อสวนฝรั่งครับ มันอย่างกิมจู
เออ
กิมจูนะ <laughs> ยันเอิญซื้อพิษ มาเอิญจูจูอีกแล้ว ฝรั่งกิมจูครับ ดูครับ เยอะครับ อันนี้ยังไม่อยากพอส่งนะพี่เขาว่า อันนี้ผมเป็น ผ่านมาเห็นครับเลยแวะมาซื้อครับ จับก็ได้แต่จับครับไม่รู้ครับว่าหมากใดได้บ่ได้ <laughs> ได้แต่เบิ่งครับ สู่พี่เราบ่ได้ พี่เราตัดเอาตัดเอา
จริงๆค่ะ
โอเคครับตอนนี้ผมก็เปลี่ยนใจเอาเป็น3 กิโลแล้วครับ จาก2 โล ลูกสวยครับลูกสวย
จักปีเลยครับต้นนี้
ประมาณปีกว่า
อันนี้พี่เขาว่าปีกว่านะครับนี่
ปีกว่า
ปีกว่าให้ผลแล้ว
พี่ ปุ๋ยพี่วัว
ไม่มันเริ่มให้ตั้งแต่8 เดือนนะ
8 เดือนใช่ไหม
ใช่แต่อันนี้เราไม่กล้าไว้เยอะมันกลัวกิ่งมันหักตอนนี้มันก็จะหักแย่อีกแล้ว
ต้องได้พยุงไว้อยู่
ใช่
แขวน
ฟางรัดไว้อยู่
มันต้องเด็ดบางทีแบบ อย่างเงี้ยเราต้องเด็ดทิ้งแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อตอนนั้นคือต้องเด็ด
เราห่อไม่ทันไงพอดีจังหวะเราทำบ้าน
ถ้า หอบ่ทันแมงเจาะ
แมลงวันทอง
อ๋อตัวสำคัญ
กลัวแบบ
เดี๋ยวครับลูกสวยมากครับ สวยครับสวยนี่ไม่มีสารพิษนะครับปลอดสารพิษ
ไม่มีเลย 100% ฉีดแต่
100%
ไก่เราก็เลี้ยงเองเอาไข่มาทำฮอร์โมน
มีแต่ น้ำหมักธรรมดาครับน้ำหมักทั่วไป
น้ำหมั กธรรมดาเราทำเอง
ที่พี่เขาทำเองครับ ผ่านมามาแวะดูได้ครับพี่เขาไม่ห้ามครับ มาแวะซื้อมา แวะชิมได้ครับ ไม่ไกลครับจากอากาศมาเนาะ
10 กว่าโล
10 กิโล10 กิโลเองมาเส้นนาคอย ถ้าเกิดมาฝั่งทางนี้ก็บ้านเสื่อมเนาะบ้านเสื่อม
แต่ถ้าเกิดมาหนองบัวแดงมันจะใกล้กว่า
บ้านกลาง หนองมะแดงจะง่ายกว่า
มัน
มาเส้นหนองมะแดง
ถ้าใคร
มาบ้านเสื่อมมันอ้อมนะพี่ว่า
ถ้าบุยังมาหาชาโพ
ถ้าเกิดใครไม่รู้มาถามช่างโป๊ะก็ได้เดี๋ยวบอกทางมาให้ หรือจะพามาถึงสวนก็ได้ สบายๆครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับโป๊ะสายป่วงสกลนคร ป่วงจริงๆครับไม่อยู่บ้าน อีกหน่อยเมียเขาก็จะไล่ส่งละ <laughs> ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปสวนตัวบนครับอันนี้ตัวล่างครับ มีสองที่ครับ กว้างครับเนื้อที่7 ไร่ อันนี้เป็น
มะละกอฮอลแลนด์
อ๋อมะกอฮอลแลนด์ครับ
ใช่
ทุกแล้วฮะนี่เจน
อ๋อสุกแล้วครับ มันกำลังเหลืองกำลังเหลือง
พอดีเลย
เดี๋ยวเจ้าของไม่อยู่แล้วค่อยมาขโมยครับ
<laughs>
ไม่ต้องขโมยกินเลยกินเลย
<laughs> พี่ก็บอกกินเลย
กินไหมล่ะพี่จะตัดให้เหลือง ตัดลำบากนิดนึง มันอยู่ข้างใน
อะไรครับพูดเล่นๆพี่เขาจะตัดจริงๆครับ
โอ้ เด็ดเลย
อ๋อ
อ่ะเธอถือไว้
อ๋อครับผมพี่เขาให้ครับ ฮอลแลนด์นะครับนี่
แต่ก่อนมันลูกมันใหญ่ทีนี้แบบเก็บขาย
ท่าน ถือไว้หน่อยพี่ โอ้ไม่ได้ขโมยป่ะ <laughs> พี่เขาให้พี่เขากลัวเราขโมย <laughs> พูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับเจ้าของเขาพี่เขาใจดี โอ้โหครบทุกอย่างครับ ครบทุกที่ครับ ดูครับดู กว้างนะครับ ให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนขึ้นส่วนข้างบน เขาขึ้นไปหิวซอยพี่เขาวะ เดี๋ยวดิ หิ้วกระแป๋งช่วยพี่เขาเฮ้ยเขาเรียกกระแป๋งปะ <laughs> อีสานเท่านี้มีแต่คำพูดแบบแปลกๆ <laughs> เรียกนี่แล้วก็จะงงเลยอ่ะ โอ้โหมะนาวครับ มาเลยครับเด้อใครอยู่แถวนี้มาซิมได้ครับมะนาวเพิ่นบ่ห่วงครับ แวะชิมได้มะนาว
มะนาว
เปรี้ยวทุกลูก
เปรี้ยวทุกลูกครับเพิ่นรับประกันนะครับเพิ่นว่าบ่มีหวานครับ คำหวานนี่คืนให้เลยครับ
เป็นมะนาวไร้เม็ดแบบ
อ๋อมะนาวไรเม็ด
มะนาวไร้เม็ด
นี่มันนะกูนะค่อยเพิ่นนะ
มาครับเดี๋ยวผมหิวขู่ซอยครับ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมหิวกับ ไม่เป็นไร
เพราะว่ามันต้องแบบยกด้วย
อ๋อยกด้วยหมุนไปด้วย พี่แกก็จับแล้วก็รู้เลย เรานี่ยังไม่รู้เลย โอ้ <laughs> ไม่รู้จริงๆด้วย ตัวนี้มะนาวจะเยอะครับ
เดิมมันเป็นมะนาวล้วนทีนี้พี่เอามันออกจากท่อแล้วก็ลงฝรั่ง
อ๋อ
โซนตรงนั้นจะเป็นฝรั่ง
อ๋อ
ก็เลยทดสอบปลูกว่า
ดูครับดู มัน
ระหว่าง ไอ
อ๋อสวยครับสว้ย
ลูก
แต่ละลูกสวยครับรับประกันเลย ปลอดสารพิษครับมาเลยนะครับ เดี๋ยวโฆษณาให้พี่เขาไปเลย <laughs> อยู่เส้นทางหนองบัวแดงนาคอยนี่ครับผม ตามพี่ไปโอ้โหนั่นเข้าปีนะครับ <laughs> ไม่ใช่เจ้าของสวนนะครับนะ
โทรศัพท์เราก็ถิ่มก็ดีเลย
โอ้โหโทรศัพท์โอ้โหมีทุกที่โทรศัพท์เต็มเลยครับ
ยกยกยก
ฮะ
ยก
กบด้วยครับ มาครับ เล่นกบเอาแล้วครับ พี่แกก็ไปนู่น <laughs> เราก็มาดูกบครับ
ป่อจริงจริง
โอ้กบโอ้ยกบครับกบ โอ้ยมันน่ายานครับ
ป่อให้ตัวเขียว
มีสีสันด้วยครับ กบครับกบ
ๆฉัน ตัวนะ
กบเขียวครับกบสิวครับกบสิว แต่พี่เขาถึงโน่นแล้วครับ
เขียวหัวกบ
ไปครับไปหาพี่เขา <laughs> โอ้โหเต็มครับสวน เดี๋ยวข้างบนจะไปดู อันนี้มะม่วง
ขาว
มะพร้าวครับมะพร้าวน้ำหอมครับข้างบน เดี๋ยวออกจากพี่เขาจะขออนุญาตดูมะพร้าวน้ำหอม ตอนนี้จะถ่ายเรื่อยๆนะครับ ไม่ตัดต่อครับ เรานี่สดๆครับ พูดง่ายๆคือตัดต่อบ่เป็นครับ เขา สดอย่างเดียวครับ
มะพร้าวน้ำหอมต้องอยู่โซนบน
อ๋อโซนบนครับมะพร้าวน้ำหอม ปลูกได้กี่ปีแล้วพี่
มะพร้าวเหรอ
ครับผมเพิ่ง
ได้ปีกว่ายังไม่ถึง2 ปี
อ๋ออีกหน่อยก็จะออกผลแล้วครับเพราะปีกว่าๆแล้ว
มะพร้าวก็ประมาณ3 ปี
3 ปีก็
ปุ๋ยขี้ไก่
ให้ผลแล้ว
ไม่พี่ใช้ขี้วัวเพราะว่าเลี้ยงวัว
อ๋อ เรามีวัวแล้วไง
เราก็เอาขี้วัวมันเนี่ยตาม
โอ้ปีนึงเพียงนี้แหละ
ฮะ
ผมปีนึง <laughs> มะพร้าวต้นเดียว
มันอยู่ที่จังหวะไง
แกปีเดียวนะครับเนี่ย มะพร้าวน้ำหอมนะครับตัวนี้
ต้องไปส่วนนี้นะน้องมันจะได้ลูกเยอะ
ถือว่าโอเคนะครับ พี่แกเน้นเลยครับไม่มีสารพิษครับ ธรรมชาติล้วนๆครับ น้ำหมักล้วนๆซึ่งพี่แกทำเองนะครับ หรือใครสนใจก็มาสอบถามพี่ก็ได้
นี่ก็เพิ่งปลูกได้ประมาณ6 เดือนน่าจะได้อันนี้
6 เดือนเป็นมากแล้ว
พัน เขาเรียกอะไรวะ
ของมันจะ
กิ่งพันธุ์เนาะกิ่งพันธุ์เนาะ
ใช่ของมันจะมี
กิ่งพันธุ์ของ
หวานพิรุณ
ฝรั่งก็มีขายครับตรงนี้พี่เขาขายอยู่ ไม่แพงครับมาสอบถามแกได้ครับ แวะมาสอบถามได้เลยครับไม่แพง สบายๆกันเองแถวเหมือนกับแถวบ้านเราเนาะ มันง่ายๆอ่ะ ตอนนี้ก็ เต็มกระแป๋งแล้วครับ <laughs> เรียกซะแบบโอเคเลยครับกระแป๋ง ดูครับ นี่เต็มนะครับอันนี้แกเพิ่งปลูก มีทุกอย่างครับมีทุกอย่างกล้วยก็มี ไร่นาส่วนผสมครับ ขออนุญาต ล้วงเลย ตัวบนนี้จะเป็น มะพร้าวน้ำหอมครับ ตัวบนนะเป็นมะพร้าวน้ำหอมครับ แกปลูกทุกอย่าง ขออนุญาตดูไปดูมะพร้าวน้ำหอม <coughs> ไปแล้วครับ มาแล้วครับเจ้าของแก ที่เขาตัด ฝรั่งอยู่ นี่เราจะมาดูมะพร้าวน้ำหอมแกปลูกได้ปีกว่าครับ ถือว่าโอเคนะครับสวยครับสวย ล็อกบนนี้จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมกับ กล้วยครับสลับกัน ตรงรั้วแกก็จะใส่แก้วมังกร ถ้าเกิดใครสนใจหรืออยากสอบถามว่าพี่แกทำยังไงให้มันสวยให้มันงามอย่างนี้ได้ผลดีคือมาหาแกได้ครับ จากอำเภออากาศมาก็ประมาณ10 กว่ากิโลครับ จากบ้านผมมาก็ไม่กี่โลเอง หรือถ้าเกิดใครผ่านมาไม่รู้ครับก็มาหาผมที่บ้านได้ครับหนองบัวแดงครับโป๊ะสายป่วง ผมแนะนำมาให้ได้ครับหรือผมจะพามาให้ก็ได้ครับ พามาถึงสวนก็ได้ครับ โอเคครับ สุดยอดครับ ไร่นาส่วนผสมครับเศรษฐกิจพอเพียงครับ หรือว่าแกทำทุกอย่างครับ ไม่แพงนะครับ แกขายไม่แพงด้วยโลละ30 กว่าบาทเองครับ ไม่แพงนะ ส่วนมะนาวนี่ของแกจะมีทั้ง เป็นมะนาวไร้เม็ดครับ จะผสมกันอยู่ นี่พี่แกก็เก็บเสร็จแล้วครับ ก็จะไปชั่งครับ ก็จะไปชั่งดูประมาณนี้ครับผม ครับผม ตอนแรกบอกว่า2 โลครับนี่เปลี่ยนใจแล้วครับเป็น3 โลแล้ว <laughs> สวยจริงๆครับ สวยมาก มีแต่ลูกสวยๆอย่างนั้น
ลูกนี้จะสมบูรณ์นะ
โอ้โหดูครับดู
ลูกนี้จะสวย
นี่ครับ ดูครับแต่ละลูกครับโอ้โหสดสุดๆเลย นี่ไม่อยากจะพูดเลย ผมผ่านมาหลายครั้งแล้วครับแต่ไม่กล้าถาม
ทำไมอะ
<laughs> ไม่รู้ว่าเขาห่วงหรือเปล่ากัน บางทีบางส่วนเขาสวยครับสวยสวยทุกลูกอะ บอกเลยว่าสวยครับ สุดยอดครับ สวยจริงๆ ดูครับ ผ่านมาแวะได้ครับ <laughs> อย่าลืมเข้าไปดูนะครับ ช่องโป๊ะสายป่วงสกลนครครับ ฝากด้วยครับ ฝากกดติดตามด้วย จะถือช่วยครับพี่เขาไม่ให้ถือ <laughs> เราก็เป็นยังไงอยู่ไม่รู้ แหมเราเคยช่วยไง พี่ก็บอกไม่ต้องไม่ต้อง โอ้โห พี่ก็ตัวเล็กๆหิ้วซะแบบ สบายสบาย ตาน้อยนั่งลอยครับ เมื่อไหร่สิพากันเมื่อกันนี่มันบอกสมสวน อันนี้พี่เขาว่าเป็นกล้วยไข่อีกพันหนึ่งนะครับ จะออกหวานๆเปรี้ยวๆนิดนึง
หวานหวานอย่างเดียวแล้วก็มันจะติดเปรี้ยวนิดนึง
หวานเลยใช่ไหม มีติดเปรี้ยวนิดเดียวครับ ไม่เยอะไม่เยอะ
นิดเดียว
อ๋อ
ไม่ชิมกินได้เลย
มาซิมมาซิม
น้องกินได้เลยเอามากินได้
กินได้เลย
เจ้าของกินไม่ทัน
โอ้โหลูกสวยครับ ลูกสวย อันนี้ก็อยู่ในสวนของพี่เขา
น้องต้องไปถ่ายตรงนู้นน่ะจะมีอยู่ กล้วย
ตอนนี้ก็จะไปดูกล้วยไข่ครับ ไปดูแล้วครับ พี่เขาบอกว่าอยู่แถวริมรั้วครับ มาแล้วครับ เลาะก็เลาะจริงๆนะครับ เลาะจนหาทางบ่ไปบ่ถึงครับ จะเดินเร็วหน่อยนะครับ โอ้โหมะละกอก็สุดยอดครับ อ๋อ นี่ไงครับ นี่มะละกอ โอ้โห ลูกยาว โอ้โหมะละกออะไรครับ ลูกแปลกๆ อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้วครับ เจอแล้ว นี่ครับ กล้วยครับ สวยไหมครับ อ๋อสวยครับสวย จะออกหวานแล้วก็พอกินเสร็จจะมีเปรี้ยวนิดนึง กล้วยตัวนี้ครับกล้วยไข่เดี๋ยวจะถามพี่ว่าพันธุ์อะไรนะ เดี๋ยวจะถามพี่เขาว่าพันธุ์อะไร สวยครับสวยสวยมาก สวยครับโอ้โห ลูกสวยงามครับสวยครับ บอกได้เลยว่าสวยจริงๆครับ นี่ ดูครับดู สวยครับโอเคครับเดี๋ยวลองกินแล้วครับ
เปรี้ยว
ประธานใหญ่ลองกินแล้วครับ
บ้านพี่นั้นเนื้อจะเนียน เนื้อจะเนียนและจะหวานหอม
หอมปะ หอมหวาน
แต่พี่ก็ปลูกนะตรงโซนมะพร้าว
ขออนุญาตถอดแมสครับชิมกล้วยไข่ดูครับ พี่แกว่าจะหวานหวานอมเปรี้ยวนิดนึง
หวานอมเปรี้ยวมันงอมแล้วนะ พี่กากินไม่ทันพี่จะให้วัวกินนะ
<laughs>
เจ้าของกินไม่
พี่เขาบอกกินไม่ทันครับจะไปให้วัวกินอันนี้คนกินก่อน
วัวกินทั้งอะไรนะทั้งไอ้
เปลือก
ทั้งกล้วยมะม่วง มะละกอ
อร่อยนะครับอร่อยนะถือว่าไม่เปรี้ยวครับไม่เปรี้ยวหวานแต่มีเปรี้ยวนิดนึงโอเคเลยกำลังดี แต่ฝั่งอยู่ตรงที่ผมถ่ายตรง มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยคือ
อันนั้นกล้วยไข่แท้เลย
ของ กล้วยไข่แท้ตัวนั้นนะพี่เขาบอกของกำแพงเพชรใช่ไหม
กล้วยไข่แท้ ของกำแพงเพชร
กล้วยไข่กำแพงเพชรครับตัวนั้น
แล้วที่น้องเดินผ่านไประหว่าง ก่อนจะถึงมะพร้าวอ่ะ พี่จะปลูกไอ้กล้วยน้ำว้ากับกล้วยหอมแล้วกล้วยหักมุก ที่มันเป็นแถวเป็นคู
อร่อยครับไม่ใช่ไปหิวข้าวครับอร่อย มะม่วงนี่พี่เขากวนคือทำมะม่วงแผ่นของเขียวเสวยล้วนๆนะครับ
พันเขียวเสวย
พันเขียวเสวยครับมะม่วงแผ่นพันเขียวเสวย โอ้โหพี่เขาทำทุกอย่างครับ ไร่นาส่วนผสมจริงๆด้วยครับ ตอนนี้พี่เขาก็กำลังล้างอยู่ครับ ล้างเพื่อจะ อ๋อสวยครับ
มันแก่เต็มที่แล้วมันจะเหลือง
สวยงามเลย เหลืองสวยเลย งามครับงาม นี่
ปลอดสารชัวร์ 100%
สุดยอดครับสวยงาม เดี๋ยวเรารอพี่เขาครับ
แต่ที่ตลาดสวยกว่านี้นะผิวอะ
ใช่ไหม
แต่อันนั้นเขาเริ่มฉีดยาตั้งแต่ลูกเท่านี้
อ๋อใช่ใช่ใช่
แต่อันนี้ของเราแบบมันธรรมชาติเลยไง
อ๋ออันนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะ
พี่ว่ามัน
อันนี้ก็สวยแล้วนะ
อันนี้สวยธรรมชาติ
นี่ก็สวยแล้วนะ
ไม่มีเคมี
สุดครับ สวยงามครับสวยงามครับ ดูครับผม โอเคครับแล้วก็จบคลิปประมาณนี้ครับผม รอบหน้าจะไปไหนก็คอยติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับโป๊ะสายป่วงสกลนครครับ สวัสดีครับ เสียใหญ่ใจงามครับข้างหลัง ขอบคุณเจ้าของสวนเขาด้วยครับ ชื่อสวนพี่เขาว่าอะไรนะ
สวนปัญญาพร
สวนปัญญาพรนะครับเส้นทางหนองมะแดงมานาคอยครับผมถ้าเกิดใครมาไม่ถูกก็แวะร้านซ่อมผมได้ครับเดี๋ยวผมพามาก็ได้ครับ ครับผมสวัสดีครับ